สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายก้อสไตล์ครับผม วันนี้นายก้อจะปามาแป๋งกะเพราเมืองครับ ขอตั๊กตายเป๋นกำเมืองภาษาเหนือครับ วันนี้นายก้อจะปามาแป๋งแกงแคหอยครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบแล้วผ่อวิธีก๋านเยียะกับนายก้อเลยครับ
Okay, let's go.
ครับ สำหรับวัตถุดิบของนายก้อวันนี้นะครับ ผักตี้นายก้อจะใส่แกงแควันนี้ก็จะมี มะแข้งนะครับ พริกกะเหรี่ยงเอาไว้ลอยครับผม แล้วก็มีถั่วนะครับ กะเพรา ผักละ ข่าอ่อน จะไคร้ แล้วก็ใบพลูนกครับผม แล้วก็จะมีมะเขือตวยนะครับ อันนี้นายก้อหั่นและแจ้น้ำเกลือไว้ครับ ครับ สำหรับเครื่องแกงวันนี้ครับ นายก้อใจ๊เป๋นเครื่องแกงสำเร็จครับผม เดี๋ยวนายก้อจะพิมพ์ไว้ใต้คลิปนะครับ ว่ามีส่วนผสมหยังพ่องเนาะ ท่านใดสนใจก็ไปผ่อได้เลยครับผม แล้วก็ต่อไปครับ ก็จะมีฮากสับครับ ขาดบ่ได้ก็คือหอยจูบของเฮานะครับผมเนาะ นายก้อกกก้นล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผ่อวิธีก๋านเยียะกั๋นเลยครับ
Okay.
ครับทุกท่านครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ นายก้อจะปามาผ่อวิธีก๋านจุดเต๋าถ่านครับ ขยำขยำทิชชู่ลงไปนะครับ หนึ่งแผ่นครับ แล้วก็เทน้ำมันลงไปหน้อยครับ กำนี้เฮาก็มาจัดเรียงถ่านหื้อเป๋นสี่เหลี่ยมครับ แล้วก็จุดไฟครับผม พอไฟติดน้ำมันแล้วเรียบร้อยเนี่ยครับ กำนี้เฮาก็ค่อยๆ เติมถ่านลงไปกำน้อยกำน้อยครับ ครับทุกท่านครับ หลังจากตี้นายก้อจุดเต๋าและได้ไฟแล้วเรียบร้อยครับ นายก้อตั้งหม้อขึ้นครับผม รอหื้อน้ำเดือดสักหน้อยครับ แล้วกำนี้ก็ใส่หอยลงไปลวกประมาณ 1 นาทีครับ นายก้อจะลวกประมาณ 1 นาที หื้อฝาหอยมันเปิดออก แล้วกะเนื้อหอยจะบ่หดด้วยนะครับ ครับ หลังจากตี้นายก้อลวกหอยได้ประมาณ 1 นาทีแล้วนะครับ นายก้อจะตักหอยขึ้นมาพักหื้อเย็นก่อนครับ แล้วก็มาแกะเอาฝาหอยออกครับ ก่อนตี้นายก้อจะไปแกะฝาหอยครับ เพื่อบ่หื้อถ่านมันเสียเปล่าครับผม นายก้อก็จะนึ่งข้าวไปตวยนะครับ เพราะว่าตอนแกะฝาหอยก็ใจ๊เวลาเหมือนกั๋นครับ ตั้งหม้อนึ่งข้าวแล้วเรียบร้อยครับ นายก้อก็จะมาแกะฝาหอยเลยนะครับ นายก้อใจ๊เป๋นไม้เสียบลูกจิ๊นครับ ก็ก่อยแกะไปจ๋นกว่าจะหมดครับ ครับทุกท่านครับ สำหรับเมนูแก๋งแคหอยนะครับ นายก้อจะลวกหอย แล้วก็เอาฝาออกทุกตั๋วครับผม เพราะว่าเครื่องแก๋งตี้ใส่จะหอมมะแขว่นนะครับ และข้าวคั่วตวยเนาะ ผักแต่ละชนิดตี้เฮาใส่ก็จะมีความหอมเป๋นเอกลักษณ์ครับผม อยากหื้อน้ำแก๋งเข้าไปในตั๋วหอยครับ เวลาเฮาจุบ ตั๋วหอยจะมีรสชาติลำเหมือนกั๋นทุกตั๋วครับ ครับทุกท่านครับ ต๋อนนี้นายก้อก็แกะฝาหอยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ข้าวตี้นายก้อนึ่งไว้ครับ ก็สุกพอดีเลยนะครับ ปอข้าวนึ่งสุกแล้วเรียบร้อยครับ ตั้งหม้อน้ำขึ้น ใส่ข่า ใส่จะไคร้นะครับ ตวยด้วยฮาสับครับผม ปอฮาเริ่มละลายในน้ำฮ้อนครับผม นายก้อจะใส่เครื่องแก๋งสำเร็จตี้เตรียมไว้ครับ ใส่ลงไปแล้วก็โกนให้เข้ากั๋นครับผม ครับทุกท่านครับ หลังจากนั้นนะครับ นายก้อก็จะปิดฝาหม้อแก๋งไว้ครับ ต้มน้ำหื้อเดือดแล้วก็หื้อเครื่องแก๋งมีกลิ่นหอมลอยออกมานะครับเนาะ กำนี้เฮาก็ใส่หอยลงไปแก๋งได้เลยครับ พอใส่หอยเสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปนายก้อจะมาปรุงรสชาติเลยครับผม เริ่มจากผงนัวครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ แล้วก็เกลือครับ แล้วก็มีน้ำป๋าตวยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเหมือนกั๋นครับผม แล้วก็โกนให้เข้ากั๋นครับ ปอเฮาปรุงรสชาติได้ต๋ามตี้เฮาต้องก๋านแล้วนะครับ ใส่พริก ใส่หมากถั่ว หมากแข้ง มะเขือ ผักชุดแรกลงไปก่อนครับ ปอนายก้อใส่ผักชุดแรกลงไปนะครับ นายก้อจะปิดฝาหม้อรอน้ำเดือดครับ หลังจากนั้นนายก้อจะใส่ข้าวคั่วลงไปครับ แก๋งแคหอยนี่ขาดบ่ได้เลยครับ ข้าวคั่วครับผม นายก้อจะใส่ประมาณ 3 จ๊อนครับ ปอใส่ข้าวคั่วเสร็จลงไปเรียบร้อยครับ นายก้อไปผ่อในตู้เย็น ไปปะกุ้งฝอยตี้แจ้ช่องฟรีซไว้ครับผม นายก้อเลยเอามาละลายน้ำมาใส่แก๋งแคตวยนะครับ อันนี้ถือว่าบ่ผิดครับผม สามารถใส่ได้ครับ ถ้ามีปูนาบ้านเฮาเนี่ย ยิ่งเหมาะครับ พอใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วก็กุ้งฝอยครับ กวนเข้ากั๋นกำนึ่งนะครับ แล้วกำนี้ขั้นตอนสุดท้ายครับ เฮาก็มาใส่ผักชุดตี้สองครับผม ชุดสุดท้ายครับ ไปมีผักละ พูนก แล้วก็กะเพราครับ แล้วก็กวนหื้อผักยุบตั๋ว เต้าอี้ครับ เมนูแก๋งแคหอย ก็เป๋นอันพร้อมเสิร์ฟครับ ครับทุกท่านครับ ก็เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยครับ สำหรับเมนูแก๋งแคหอยเมืองๆ บ้านเฮาครับผม วันนี้ใส่กุ้งฝอยมาตวยครับ เสิร์ฟคู่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ รับรองว่าเหมาะขนาดครับ ขอบคุณทุกท่านตวยนะครับ ตี้เข้ามารับชมคลิปช่องนายก้อสไตล์ครับ เป๋นช่องทำกับข้าวพื้นบ้านครับ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้ ถ้ามีวัตถุดิบนายก้อจัดหื้อครับผม ก่อนจากกั๋นไปก็อย่าลืมนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อนายก้อตวยนะครับ ปะกั๋นใหม่เมนูหน้าครับ เมนูนี้นายก้อขอตั๋วลาไปก่อน สวัสดีครับ